แพทณปภาฝากถึงพีชานนท์เผยข้อตกลงที่รู้แล้วอึ้งลั่นไม่คิดแต่งงานและไม่ท้องอีก เรียกได้ว่าสาวแพทณปภาในตอนนี้ถูกจับตาเป็นพิเศษในความสัมพันธ์กับแฟนรุ่นน้องพีชานนท์อย่างล่าสุดสาวแพทก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านรายการถกข่าวทอล์กของเพื่อนสนิทเจนเจนจินดาในช่อง YouTube นกไฟว์ว่าว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็จะพูดกับเขาเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะเพราะคุณดันมาอยู่กับคนที่ผ่านชีวิตมาแล้วเราไม่ใช่คนโสดเราเป็นแม่ไม้ลูกหนึ่งเขาคงต้องเหนื่อยเราพูดกับเขาทุกวันถ้าเขาเหนื่อยให้ออกจากเราไปได้เลยปากกับใจตรงกันตรงมากตั้งแต่มีลูกทุกอย่างชัดเจนตรงมากถ้าเขาอยากแต่งงานอยากมีโมเมนต์แบบนั้นแพทก็ให้เขาไปอยู่กับคนอื่นเพราะแพทเคยผ่านโมเมนต์นั้นมาแล้วและมันไม่ได้วัดเลยว่าชีวิตเราจะยืนยาวถ้าอยากมีโมเมนต์นั้นแพทให้เขาไม่ได้แล้วถ้าเขาอยากก็ให้ไปหาคนใหม่เราคุยกันแล้วแพทไม่อยากมีภาพวันนั้นแล้วเราผ่านไปแล้วพูดจากใจปีครึ่งและสองปีที่ผ่านมานี้ไม่ใช่ครั้งแรกตั้งแต่ก้าวเข้ามาแพทบอกเลยว่าไม่คิดแต่งงานอีกแล้วแพทยังพูดถึงเรื่องการมีลูกว่าถ้าเขาอยากมีน้องอีกคนคุยกันแล้วว่าร่างกายแพทไม่ได้แล้วแพทฝากไข่ไว้แต่แค่คิดว่าตัวเองจะท้องใหญ่ขึ้นอีกครั้งแพทก็รับตัวเองไม่ได้แพทก็บอกเขาเหมือนกันว่าถ้าอยากมีก็ไปหาคนอื่นเลยที่พร้อมส่วนพีเขาก็บอกว่าเป็นร่างกายแพทแพทเลือกเถอะถ้าวันไหนไม่มีความสุขให้เดินออกไปเลยทุกวันนี้เราอยู่กันด้วยความสุขเหมือนกันถ้าเขาเข้ามาแล้วเป็นความทุกข์ของแพทก็ให้เขาออกไปแพทพูดกับเขาทุกวันถ้าวันนี้เขาเข้ามาในชีวิตแพทไม่ใช่กำไรไม่ใช่ความสุขก็ออกไปแต่ตอนนี้เขาคือความสุขไงเขาถึงยังอยู่และเมื่อถูกถามว่ามีความสุขอยู่ในวงกลมแพทก็ตอบว่าตอนนี้เขาคือกำไรแพทมีวงกลมมีความสุขในระบบนิเวศของเรามีแพทมีงานเราลูกเราเมื่อคนนั้นเข้ามาเขาก็แค่เข้ามาเป็นกำไรมาซึมซับอยู่ในวงกลมของแพทได้แพทไม่ใช่ตัว ซี แล้วหาอีกครึ่งณวันนี้แพทคือวงกลมวงหนึ่งที่มีระบบนิเวศอยู่ในนี้ Perfect แพทมีความสุขทุกอย่างแล้วถ้ารับใครเข้ามาแล้วร้องไห้เสียใจก็ออกไปจากระบบกูซะพูดกับเขาเสมอว่าไม่ชอบเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเมื่อเราโตขึ้นเราเจออะไรมาเยอะกว่านี้เราก็บอกเขาเลยว่าอย่าเซอร์ไพรส์มีอะไรให้พูดกันตรงๆอย่ามาทำโมเมนต์คุกเข่าให้พูดไม่งั้นครั้งต่อไปอาจเป็นไปว่าไม่คุยกันเลยเพราะแพทยังเผยอีกว่ากับคนนี้อายุน้อยที่สุดคือสิบสี่เราเลือกสมองอายุไม่มีผลสมองเขามีผลเพราะเราเคยเจอสิบปีก็ดูว่าโอเคแต่อาจไม่ตอบในบางจุดก็ไป ตอนแรกแพทติดตรงนี้มาตลอด แพทไม่ชอบเด็กกว่า อายุเท่ากันยังเรียกพี่เลย แต่วันนี้เมื่อเราเปิดใจมันเป็นแค่ตัวเลข เราเลือกสมองเขาจริงๆ ไลฟ์สไตล์แพทเหมือนจะนำตลอด แต่ก็อยากเป็นผู้ตามบ้าง เขาเข้ามาในชีวิตเราตอนนี้ เรารู้มากกว่าเขาเหนื่อย อยากให้เขาพัก แต่เขาไม่พักก็พูดกับเขาทุกวันว่าพักได้นะ ถ้าเหนื่อยเกินไปให้เดินออกจากเราไปเลย ถามเขาได้ว่าโดนกี่รอบแล้วไม่เคยง้อเลยสักครั้ง ถ้าอยากมีตัวตนก็ให้ออก เพราะแพทไม่พร้อมมีตัวตนอะไรกับใครทั้งนั้น ณ วันนั้นเขาไม่เข้าใจทำไมคนนั้นได้เปิดแต่เขาไม่ได้เปิด เราก็บอกว่าถ้าอยากมีโมเมนต์นั้นก็ออกไป เราบอกเขาตรงๆ ว่าตอนนี้เราเบื่อเขา จริตเราชอบคนง่ายแต่รักคนยาก ไม่งั้นจะไม่เลิกกันภายใน สี่ถึงห้า เดือน เราต้องปรับตัวกันเยอะมาก บางคนเปิดไป สุดท้ายก็ปิดภายใน หก ชั่วโมงก็มี แปด จี ตอนนี้เราคิดถึงลูก และให้ลูกช่วยเลือก ถ้าลูกโอเคเราก็ไป แพทรู้ว่าเขาเหนื่อยมาก แพทไม่ยืดหยุ่น แพทมีแผน แพททำงานไม่เคยคิดจะเกษียณแม้วันเดียว เวลาเกษียณคือวันที่ไม่มีใครเอาแล้วจริงๆ งานไม่จ้างแล้ว ถ้ายังมีคนจ้างแพทจะสู้ แพทจะทำ จะไม่หยุด โอกาสไม่ใช่อากาศ แพทเชื่อว่าโอกาสไม่ได้มาให้ทุกคน บางทีมันมาแล้วเราต้องคว้า รู้ว่าบางอย่างเราเหนื่อยมาก เรื่องเยอะจังเลยไม่อยากทำ แต่ลองทำดูก็ได้ ถ้าเหนื่อยมากก็หยุด แต่ลองไปก่อนเผื่อมัน work ดีกว่าไม่ได้ลองอะไรเลยและเขาต้องตื่นและนอนเวลาเดียวกับเรา ซึ่งสำคัญมากเพราะแพทเป็นคนจะไม่ยอมนอนตื่นสาย แพทนับเวลานอนต้องนอน แปด ชั่วโมงเท่านั้น เสาร์อาทิตย์ไม่มีงานก็ต้องนอน ตื่น หกจุดศูนย์ห้า นาฬิกา และนอน สามทุ่มซึ่งเป๊ะมาก คนอื่นที่มาใช้ชีวิตกับแพทจะเข้ากันยังไง แพทเป็นอย่างนี้เพราะเราดูแลคุณแม่ เราไม่รู้เขาจะไปวันไหนจะหมดลมหายใจ หรือหยุดลมหายใจวันไหน เรานอนน้อยหน่อยก็ได้ ตื่นเร็วหน่อยเพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับเขาเยอะหน่อย เราไม่เคยละเลยดูแลคุณแม่สักวัน